อย่างนี้สบายใจได้
ทำไมล่ะ
แม่ทัพมาคนเดียวแถมยังเป็นผู้หญิงด้วย
โอ้ยอย่างนั้นก็หวานนะเจ๊
อย่าไปเชื่อใจนะ
ได้ฟังคำขอ ขอเขา มันทำให้เรา ยืนคิด สงครามผวา คราชีวิต ให้ต้อง สิ้นสิทธิ์มองสี
ระวังตัวนะ
เขาว่าอย่าแพลกต้องแหลกราน
ท่านแม่ทัพ
ก็เพราะ ช้างสารสู่รบ
ทำสงคราม
คนไม่รู้เห็น
ทำสงครามมาเลย
ต้องเป็น ศพ มายืนทวนทบ ทวนที ไม่ว่าอยากจน คนละชั้น มีสิทธิ์เป็นปัญญาชน ถ้าหากหันหน้า หาเหตุผล คงไม่ต้องปนเป็นผี ควรใช้ปัญญาสมาธิ พูดด้วยสันติ วิธี
โอ้โห กะจะไม่ใช้ดาบเลยล่ะ
ระวังตัวด้วยนะพวกเรา พวกเขามากันมากมายเหลือเกิน
บ้านเมืองมีข่าวทั่วลา ผ่านทางช่องห้า
นั่น ขู่ไว้ก่อน
ประกาศ ผู้นำเกิดแข่งแย่งอำนาจ จึงเกิดอนาถครั้งนี้ ผู้คนก็หายตายเจ็บ
หน้าดุดุหน่อยสิ
ยังเป็นตะเข็บ
ขู่ของเขา
อยู่ในใจ จะได้ประชาธิปไตย ก็แทบจะตายเป็นผี ดูอย่างอิรัก ต้องเดือดร้อน เป็นอาชญากรสงคราม สหประชาชาติประกาศห้าม ก็ไม่ฟังความ คลายคลี่ จึงต้องแพ้รบ เสียแล้วอีกลัก เพราะไม่ยึดหลักเส รี
โอ้โห สมัยใหม่ด้วยมีรักด้วย แม่ สงสัยจะใช้วาจาคุยกันต่อสู้กัน
ถ้าหากทุกคน ใฝ่ฝันสันติภาพเหมือนเธอ บ้านเมืองก็คงไม่เกิดสงครามอย่างนี้
เชื่อเราเถอะ ไม่มีดอกไม้อะไร ที่จะหอมเท่ากับดอกไม้แห่งสันติภาพหรอกนะเนกมัน
ถูกต้องแล้วท่านเนกมัน
ทุกคนล้มเลย
ไม่มีใครหรอก ที่จะไม่ต้องการอิสรภาพ ทุกคนล้อมไว้
ทหารทุกคนสู้ตาย นำความเรื่องนี้ไปกราบทูลต่อองค์รามินให้ได้
ตายนะ
ผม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 ยังไม่ได้สู้อะไรเลยครับ
จับตัวไว้
ในที่สุด ท่านก็เสียท่าเราเนกมัน
ถ้าหากว่าท่าน ไม่ใช้มารยาของหญิง ไปลวงล่อเพื่อสันติภาพแล้วก็ ท่านก็ไม่สามารถเอาชนะเราได้
ยังจะมาปากดีอีก
นี่มันคือกลสงครามของเรา
เมื่อจับตัวเขาได้แล้วเราจะทำยังไงกับเขาล่ะลูก
เสด็จแม่ หม่อมฉัน จะให้ทหารเข้าสู่แผ่นดินมณีปุระ นำสาร เพื่อจะแลกอิสรภาพจากแผ่นดินของเรา
เพื่อจะแลกเปลี่ยนกับแม่ทัพหนุ่มคนนี้น่ะเหรอ
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
อืม
หม่อมฉันจะให้ กฎสุริการ จงนำสารเข้าสู่แผ่นดินมณีปุระ และกักขัง เนกมันเอาไว้ รอจนกว่าจะได้คำตอบจากมณีปุระ
เจ้าพี่
เพราะเชื่อคารมสตรี เราจึงเสียทีศัตรู
ไว้ใจไม่ได้
เป็นไรไปเพคะ
ต้องมากำสด อดสู เมื่อถูกคมคู เขี่ยวเข็น นึกว่าน้ำใจ เธอใส กระจ่างแต่ข้า เราอย่างเลือดเย็น
หมดเวลาแล้วเชิญ
หารคุมตัวไปได้แล้ว
เอาตัวเข้ามา
ระหว่างสตรีกับศัตรู จงคิดว่าคู่สงคราม ต้องใช้มารยา เพราะกล้ายาม มันเป็นข้อห้ามและเห็น อย่าเชื่อสตรีมีเมตตา จึงต้องไร้ค่า ลำเค็ญ
ฟังเขา ประนาม ความรู้สึก สุนัน ให้นึก สงสาร เพราะเขาลองเล่ เนกมัน จึงต้องถึงขั้น เน่าเหม็น เราใช้ว่าทาง อธรรม ให้เขา รับกรรม กฎเกณฑ์
ชาวสุวรรณภูมิกล้าหมิ่นข้าพเจ้าขนาดนี้เชียวเหรอ
ไม่บอกแล้ว
มีอะไรเหรอเพคะ
คุณหญิง ข้าพเจ้าแสดงความเสียใจด้วย เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องกับลูกคุณหญิงแล้วเดกมัน ถูกชาวสุวรรณภูมิจับเดกมันเป็นตัวเฉลยซะแล้ว
เรียกมันลูกแม่ แม่
คุณหญิง
แม่จ๋า
เอาไปพัก
เพคะ
ก้าวกระหม่อมไม่เห็นด้วยพี่ค่ะ
เจ้าพี่ อย่าไปเลยนะเพคะ
ไม่สมควรพี่ค่ะ
ให้มันรู้บ้างว่าเมืองเราเป็นยังไง
อย่าไปเลยพี่ค่ะ
ต้องยุ ตามแผนให้ได้ผล สมองแยบยน เป็นใหญ่ เมื่อเจอศัตรูควรสู้ตาย ศักดิ์ศรียิ่งใหญ่ ทุกอย่าง ต้องสู้กันให้ดิ้นสิ้นที่ชายแดน ถ้าเป็นตามแผน ต้องพัง <laughs> สมควรนะพี่อะค่ะ ให้มันรู้ว่าพระองค์เป็นอย่างไร
รู้ดีเหลือเกินนะ
ในสารกำชับให้ยกกองทัพไปช่วยลงท้ายไว้ด้วยรีบด่วน ไม่มัวเนียนัว ให้คนชั่วรอยนวล
ต้องอย่างนี้พี่ค่ะ
พระก็ไม่เรรวน เหนียวรั้ง
อย่าไปเลยเพคะ
มนุษย์อุบาท ชอบกัดชาวบ้าน สงสัยเทศบาลลืมเบื่อ ไอหมูมันซ่า คิดมาท้าเสือ เจ็บไปถึงเนื้อ ถึงหนัง มนุษย์อุบาทชาติมาบ้า รามโซ ฉีดยาหรือยัง อย่าห้ามเสียพี่
อย่าไปพี่ค่ะ
อย่าไปนะ
สมควรเนี่ยค่ะอย่าไปพี่ค่ะ
ท่านพี่ ท่านพี่คิดดีแล้วหรือ ที่ร่างสุพระราชสารผิด ต่อองค์การองค์ราชบุตรสุริยะราชัน
คิดดีแล้วไง พี่ถึงทำยิงปืนนัดเดียว ได้นกถึงสองตัว
ฉันไม่เข้าใจ อธิบายฉันเข้าใจสักนิดนึงเถิด
อยากจะรู้ใช่ไหม เมื่ออยากจะรู้ พี่จะพูดให้ฟัง ข้อความในราชสารนี่เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปทั้งหมด จากไม่ส่งเครื่องราชบรรณาการ เพื่อแลกชีวิตกับเนกมัน กลับเป็นขอชีวิตของเจ้ารามินแทน
พี่ พี่คิดหรือว่าเขาเขาจะยอม องค์เจ้าแผ่นดิน จะมาลากกับยศแม่ทัพแค่ไหน
นี่ไงที่พี่ต้องการ เมื่อเขาไม่ยอม สงครามจะต้องเกิดขึ้นและเจ้าจำไว้อย่างนะ ในแผ่นดินของสุวรรณภูมิ พี่จะต้องเป็นใหญ่
เกศลา สุรมังยี ฉันไม่สามารถ ที่จะทนดูพวกเธอและลูกลำบากอยู่อย่างนี้อีกต่อไปได้แล้ว ฉันจะพา ลูกพร้อมด้วยเธอ เข้าไปในเมืองหลวง ไปหาสุรกัญญา
ท่านพี่ ท่านพี่ไปเถอะ ฉันจะอยู่ที่นี่จ้ะ ฉันไม่ไปหรอก
ทำไมล่ะ ฉันจะให้เธอไปอยู่สบายๆเธอจะมาทนอยู่ในสภาพอย่างนี้ได้อย่างไร
ท่านพี่ก็รู้นี่ ว่านายหญิงสุรกัญญาน่ะ ท่านรังเกียจฉัน ฉันไม่กล้าที่จะไปทำความรำคาญใจให้กับท่านหรอกจ้ะ
มันเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบของเขา เขามีคุณธรรมอยู่ในใจ ฉันขอให้สัญญากับเธอ ด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย ถ้าหากว่าสุรกัญญาปฏิเสธลูกและเธอฉันขอเอาชีวิตของฉันเนี่ยเป็นประกัน
เชื่อพ่อเถอะนะแม่
สุรกัญญา เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็นานแล้ว เธอจงอภัยให้กับทุกคนด้วยเถอะนะ
แม่คะ ให้อภัยแก่พ่อเถิดนะคะ ครอบครัวของเราจะได้อยู่กันอย่างมีความสุข
นายหญิงจ้า อดีตที่ผ่านมา เกษรากราบขอโทษนายหญิงด้วย และขอให้สัญญาว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะไม่ทำให้นายหญิงต้องรำคาญใจอีกจ้ะ
ยังไงก็นึกว่าลูกเป็นลูกในไส้ของแม่ด้วย ลูกจะขอเทิดทูนแม่ เหมือนอย่างแม่บังเกิดเกล้า
อย่าคิดมากไปเลยนะสุรกัญญา เราอยู่ด้วยกันก็คงไม่ถึงร้อยปีก็ต้องตายจากกันแล้ว
ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราอยู่กันมายี่สิบกว่าปีแล้ว เราคงจะไม่อยู่กัน นานไปกว่าที่เคยอยู่มาด้วยกันหรอกค่ะ น้ำตาต้องหลั่งไหลริน ในเมื่อได้ยินหัวรัก เพิ่งซึ้งน้ำใจ ประจักษ์ หัวช่างมีรักหลอกลอน ผู้ชายเจ้าชู้ อยู่ที่ไหน มีแต่ความไม่ แน่นอน
ขอร้องเถอะนะต่อไปจะไม่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว ครั้งนี้ พี่ขอสักครั้ง จงลืมความหลัง ความลับ อย่าได้คลุ้มคลั่ง บังคับ พี่ ไม่ให้รับเดือดร้อน
ความสัมพันธ์ พันผูก เขาก็เป็นลูกพ่อเรา แม่อย่าคิดมากมัวเมา จะมีคนเขา ขอดคอน
ขออยู่เพียงคู่ อาศัย
ปรองดองกันสองคน
รับรองจะไม่ แช่เชือน ได้เพียงอาศัย ชายคาเรือนไม่บิดเบือนกระรอน
คิดว่าเป็นลูกในไส้ ลูกขอให้ คำสัตย์ หากผิดบัญญัติ กระแส ก็ขอให้แม่ สั่งสอน เป็นเลือดนอกไส้ ให้คำสัตย์ ก็อย่า ได้ตัด แบ่งตอน